วันนี้ครับ ผมจะพามาชม Mercedes-Benz C สามร้อย อี รถซีดานที่ราคาคุ้มที่สุด ออกใหม่เกือบ สาม ล้านบาท วันนี้ขายเพียง หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นครับ และ C สามร้อย อี ก็มี สาม รุ่นย่อยนะครับ คืออวังกาศ สปอร์ต และ AMG Dynamic ซึ่งคันนี้เป็นรุ่น AMG Dynamic ราคาออกใหม่ต่างกันถึง สามแสน ถึง หกแสน บาท และสิ่งที่แตกต่างกันจากรุ่นอื่นก็คือชุดแต่ง AMG Dynamic รอบคัน ล้ออัลลอยขนาด สิบแปด นิ้ว AMG ห้า ก้านคู่ ไฟหน้าแบบ Multi Beam แอล อี ดี และเครื่องเสียงเป็นตัวท็อป Burmester นะครับ Benz C สามร้อย อี AMG คันนี้มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซินขนาด สองพัน ซีซี เทอร์โบ บวกกับมอเตอร์ไฟฟ้า ให้กำลังสูงสุดถึง สามร้อยยี่สิบ แรงม้า จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ เก้า G-Tronic และเมื่อเทียบกับ C สามห้าศูนย์ อี รุ่นเดิมแล้วเนี่ย C สามร้อย อี คันนี้มีแรงม้าเพิ่มขึ้นจากเดิมถึง สี่สิบเอ็ด ตัว ต้องบอกว่า สี่สิบเอ็ด แรงม้าที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยถือว่าเยอะมากๆสำหรับรถซีดานนะครับ ต้องบอกว่าคันนี้ขับสนุกประหยัดน้ำมัน และถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากๆครับ และมากกว่านั้น C สามร้อย อี คันนี้วิ่งมาเพียง หกหมื่นเจ็ดพัน กิโล เฉลี่ยใช้งานปีละ หนึ่งหมื่นสามพัน กิโลเมตรเท่านั้น ถือเป็นค่าเฉลี่ยการใช้งานที่น้อยจริงๆครับ และเรากล้าท้า C สามร้อย อี คันนี้ที่เราขายสีขาวภายในแดงรุ่นท็อป ไมล์น้อย ราคาคุ้มที่สุดในตลาด สิ่งที่เราเทียบให้เห็นเลยคือราคา และถ้าราคาใกล้กันเราจะเทียบเลขไมล์เป็นหลักครับ C สามร้อย อี คันนี้ถือว่าคุ้มที่สุดและสภาพสวยที่สุดครับ และมั่นใจถ้าซื้อรถกับ tnp เรามีศูนย์บริการหลังการขายครบวงจร วันนี้ครับ C สามร้อย อี ที่คุ้มที่สุดในประเทศไทยต้องคันนี้เท่านั้นครับ